สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแม่หมอติ่งน้อยอ่านไพ่ทาโร่ วันนี้มาพบกันกับดวงความรักรายสัปดาห์ของชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนะคะ กรอบการทำนายสัปดาห์นี้ 22 ถึง 28 มีนาคมนะคะ เป็นกรอบเวลาคร่าวๆเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ ทำความเข้าใจกันทุกครั้งว่าเป็นการเปิดไพ่โดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่ง ก็ให้ชาวราศีพิจิกดูเป็นแนวทางก็พอนะคะ เพราะว่าการอ่านไพ่อาจจะไม่ได้ครอบคลุมชาวราศีพิจิกทุกคน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องจริงจังมากเกินไปนะคะ ดวงความรักสัปดาห์นี้เราจะเริ่มต้นที่คนโสดก่อนนะคะ สามถ้วยนะคะไพ่กงล้อขึ้นมา The Magician ราชินีไม้เท้า4ถ้วย มองว่าที่ผ่านมา มีคนเข้ามาแล้วนะคะ มีใครบางคนเข้ามาในชีวิตคุณ และตอนนี้นะคะ ตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันมีความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่พร้อมจะพัฒนาไปข้างหน้าได้ สามถ้วยมันอาจจะเป็นเรื่องของมิตรภาพ ถามว่า คุณรู้ไหมว่าคนที่เข้ามาเขารู้สึกยังไงนะคะ สี่ถ้วยเนี่ยคุณรู้ แต่ณตอนนี้ยังไม่มีการตัดสินใจอะไรทั้งนั้นนะคะ คุณยังคงเฉยๆอยู่ อาจจะด้วยหลายเหตุผลนะคะ สามถ้วยขึ้นมาแล้วมีไพ่กงล้อ ถามว่าความรู้สึก มิตรภาพที่ดีตรงเนี้ย ตอนนี้ยังเป็นแค่เพื่อนอยู่นะคะ แต่ มองว่าต่างฝ่ายต่างก็รู้แหละว่ามันมีอะไรที่พิเศษมากกว่าคำว่าเพื่อน กงล้อแห่งโชคชะตาที่ขึ้นมามันเหมือนกับว่า จากนี้ไปนะชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ดวงชะตาเริ่มจะเปลี่ยนแปลงแต่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศทางไหน ก็ต้องอยู่ที่ใจคุณแล้วล่ะนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยมองว่าคุณรู้สึกว่าเขาเข้ามาอย่างค่อนข้างกระทันหันมากเกินไป The Magician เข้ามาค่อนข้างกระทันหัน แล้วก็คุณอาจจะไม่ทันตั้งตัว ราชินีไม้เท้าคือ คุณยังโฟกัสในเรื่องการงานของคุณอยู่เลย คุณมีเป้าหมายในชีวิตคุณนะคะ งานเยอะ ราชินีไม้เท้างานเยอะแล้วคุณก็มุ่งมั่น แล้วก็ แรงผลักดันเรื่องการงานของคุณเยอะมาก แต่ด้วยความที่ว่าคุณก็เป็นคนที่อัธยาศัยดีนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์นะ ราชินีไม้เท้ามองว่า ชาวราศีพิจิกเองนะ ตอนเนี้ย คุณก็มองคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนแหละ ราชินีไม้เท้า คุณเพื่อนเยอะด้วยนะคะ เป็นคนที่คบค้าสมาคมเก่ง คุณเพื่อนเยอะ แต่คุณก็รู้แหละว่าเขา รู้สึกพิเศษ นะคะ รู้สึกพิเศษ และแต่คุณยังให้เขาได้แค่เพื่อนอยู่นะคะ อาจจะมีความไม่ไว้วางใจบางสิ่งบางอย่าง The Magician ที่เข้ามานอกจากเขาเข้ามารวดเร็วแล้ว อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเกินไปนะคะ พูดเก่งมากเกินไป คารมดีนะคะ ดูดีอ่ะ ดูดี ดูมีเสน่ห์ บางคนอาจจะดูกันล่อนดูเจ้าชู้ด้วยนะคะคุณไม่ไว้วางใจนะคะคือไพ่เดทไพ่10ดาบที่ขึ้นมาหรือแม้กระทั่ง The Devil นะคะมันเหมือนกับว่า ตัวคุณเองอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะ เจอคนลักษณะนี้มาแล้วนะคะเจอคนเจ้าชู้แล้วคุณรู้สึกเหมือนกับว่า มันอาจจะรับมือยากนะมันอาจจะรับมือยากคุณผิดหวังมาแล้วนะคะไพ่เดทเนี่ยมันเหมือนกับว่า สภาพจิตใจคือเหมือนคุณเพิ่งจบความสัมพันธ์มาไม่นานนะคะ10ดาบที่ขึ้นมาคุณอาจจะยังมีความเจ็บปวดกับความรักครั้งเก่าอยู่ด้วยซ้ำนะคะณตอนนี้ก็เลยอาจจะยังเบื่อหน่ายอยู่ยังไม่พร้อมสำหรับความสัมพันธ์คือยังเจ็บปวดอยู่แผลยังไม่หายดีนะคะThe Devil เนี่ยมองได้2ทางนะคะ The Devil ในบางมุมนะคะในบางมุมอาจจะหมายถึงว่าด้วยความที่มี10ดาบขึ้นมาด้วยความรู้สึกเจ็บปวดจากความรักครั้งเก่าหรือแม้กระทั่งความรู้สึกคุณต่อคนเก่า มันยังไม่ หมดสิ้นไปซะทีเดียวนะคะมันเหมือนกับมันยังมีอะไรบางสิ่งบางอย่างติดค้างอยู่นะคะคุณยังสลัดไม่หลุดเพราะฉะนั้นมันก็เลยทั้ง10ดาบทั้งเดทนะมันบ่งบอกถึงสภาพจิตใจคุณนะตอนนี้มันไม่พร้อมเลยนะคะคุณก็เลยให้ได้แค่คำว่าเพื่อนแค่นั้นเองคนที่เข้ามาณช่วงนี้นะคะ แล้วก็ อีกบางมุมนะคะคุณอาจจะมีความกังวลลึกๆว่ากลัวคนที่เข้ามาเนี่ยเขาไม่ซื่อเขาเข้ามาแบบมีลับลมคมในเขาเข้ามาแบบ ขอใช้คำว่าเหมือนกับ คิดในทางที่ไม่ดีกับเราหรือเปล่าไพ่ปีศาจเหมือนกับว่าเขาไม่โปร่งใสเท่าที่ควรมีลับลมคมใน มีเบื้องลึกเบื้องหลังบางอย่างที่ต้องการอะไรจากเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือคุณไม่ไว้วางใจนั่นเอง10เหรียญสเตรนขึ้นมา คือ10เหรียญนี่มองว่าบางที สภาวะไม่ว่าจะเป็นสภาวะจิตใจหรือตัวคุณนะตอนนี้ถือว่ามีความมั่นคงไหมนะคะคือด้วยความที่ไพ่10เหรียญเป็นไพ่ของครอบครัว คุณน่า จะมีเป้าหมายในชีวิตคุณณตอนนี้คือเรื่องความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะหรือเรื่องการเงินแม้กระทั่งครอบครัวมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะต้องตอนนี้คุณยังรับภาระของครอบครัวคุณอยู่คุณต้องการทำให้ครอบครัวคุณมั่นคงสมบูรณ์พร้อมซะก่อนนะคะชีวิตยังเหนื่อยอยู่สเตรนมันหลายสิ่งหลายอย่างคุณยังต้องฝ่าฟันแล้วก็ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าณตอนนี้ คุณอาจจะไม่ได้สนใจมากมายคุณเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้นะคะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณยังต้องต่อสู้กับหลายสิ่งหลายอย่างอุปสรรคในชีวิตหรือปัญหาต่างๆนานาในชีวิตมันยังไม่ลงตัวนะคะครอบครัวคุณก็ยังไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสกับมันมากมายแล้วก็ ยังเหมือนกับว่า ไพ่ Strength เป็นไพ่คนโสดเนาะคือคนที่พอคนโสดถามถึงเรื่องความรักขึ้นมาแล้วไพ่ใบนี้ขึ้นมามันเหมือนกับว่าอีกนานพอสมควรเลยนะออกจะอาภัพนิดนึงนะคะออกจะอาภัพนิดนึงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีคู่นะคะอันนี้เพียงแต่ว่าบางทีสเปคหรือสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์มันก็จะอยู่สูงสักนิดนึงนะคะคาดหวังไว้เยอะ แต่จริงๆมองว่าด้วยความที่มีไพ่เดทมีไพ่10เหรียญ คุณไม่พร้อมจริงๆนะคะคุณยังต้องรับผิดชอบครอบครัวคุณคุณต้องดูแลครอบครัวคุณก่อนถ้าสมมติว่าคุณมีความรักความเอาใจใส่หรือหลายสิ่งหลายอย่างความทุ่มเทที่คุณจะทำเพื่อครอบครัวมันจะน้อยลงไปนะคะอาจจะยังไม่พร้อมเพราะฉะนั้น สิ่งที่ทำได้นะตอนนี้ก็คือมิตรภาพและก็ความเป็นเพื่อนนะคะยังไม่คงไม่มีการตัดสินใจอะไร เดี๋ยวนะคะสักครู่นึง ไม่รู้คนที่เข้ามาเนี่ยจะเข้ามาแบบใจร้อนแล้วก็ บุกกระหน่ำเกินไปหรือเปล่าอัศวินดาบ คนคนนี้อาจจะมาด้วยเรื่องงานนะคะอาจจะเป็นคนที่ทำงานหรือคนที่ ติดต่อประสานงานกับคุณนะคะ มาแบบบุ่มบ่ามก็กลัวนะ The Star ช่วงนี้คุณก็มีความสุขดีนะ The Star มันเหมือนกับว่าคุณเองคุณยังไม่ได้รีบร้อนนะคะมีความสุขดีแล้วก็ถามว่าในเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณก็คาดหวังอยู่นะว่าอนาคตมันก็คงมีคนดีๆมีความรักดีๆรอคุณอยู่แหละแต่นะตอนนี้ก็ มีความสุขอยู่กับครอบครัวนะคะมีความสุขอยู่กับครอบครัวมีความสุขอยู่กับความ สงบความโสดแล้วก็อาจจะยัง ไม่พร้อมสภาพจิตใจยังไม่พร้อมสำหรับที่จะผูกมัดกับใครนะคะ แต่ก็มองว่าไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะคะยังมองหาสิ่งดีๆในชีวิตอยู่ ยังรอคอยสิ่งดีๆในชีวิตอยู่ อัศวินเหรียญยังคงมุ่งมั่นสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ โฟกัสเรื่องการงานการเงินจริงๆคุณต้องการให้ชีวิตคุณมั่นคงก่อนให้ครอบครัวมั่นคงก่อน <laughs> ทั้งอัศวินเหรียญทั้งราชินีเหรียญโอเคทุกคนที่เข้ามาตอนนี้เป็นเพื่อนก่อนนะคะ ขอสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนไพ่เหรียญนะคะ อัศวินเหรียญราชินีเหรียญ10เหรียญทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัวแล้วก็เพื่อความมั่นคงของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินส่วนเรื่องความรักเอาไว้ก่อนคุยได้นะคะแต่เป็นเพื่อนกันก่อนนะราชินีไม้เท้า3ถ้วยพวกนี้เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะแต่เพียงแต่ว่า มันมีไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นก็ เตรียมความพร้อมของจิตใจเตรียมความพร้อมของ ฐานะความมั่นคงอะไรของตัวคุณเองไว้เพราะว่าพอดวงชะตามันขยับไปแล้วเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตอะไรจะเกิดขึ้นนะคะความสัมพันธ์ที่คุณเพิ่งเริ่มต้นเอาไว้เป็นเพื่อนเนี่ยมันอาจจะพัฒนาไปจนเป็นแฟนจนแต่งการแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราต้องโฟกัสสิ่งที่อยู่เฉพาะหน้าเราซึ่งเป็นเป้าหมายใกล้ๆของเราก่อนนะคะส่วนเรื่องอื่นก็แล้วแต่โชคชะตาจะนำพาไปก็แล้วกันนะคะเอาละเป็นกำลังใจให้ชาวราศีพิจิกทุกคนนะคะคนโสด เอาละ ต่อไปคนมีแฟนนะคะคนมีแฟนมีคนคบมีคนคุย จะมีไพ่ของชาวราศีพิจิกเองนะคะกับอีกฝ่ายหนึ่งซึ่ง อย่างที่บอกทุกครั้งนะคะอาจจะสลับกันได้ คือเวลาอ่านไพ่บางทีไพ่มันเหมือนมันจะรวมๆกันเหมือนจะ สองฝ่าย ก็พยายามทำความเข้าใจหน่อยนะคะ10เหรียญขึ้นมาชาวราศีพิจิก สเตรน นี่ไพ่คนละชุดนะคะกับเมื่อกี้ คนละสำรับไม่ใช่คนละชุด4เหรียญ เด็กถือดาบ8ถ้วย ทีนี้เป็นไพ่ของคนที่ชาวราศีพิจิกคุยอยู่ด้วยนะคะ The Lovers 7ดาบ5ไม้เท้า8ไม้เท้า 2ดาบ เอาล่ะ โอเคชาวราศีพิจิกนะคะ10เหรียญสเตรนที่ขึ้นมาใครบางคนอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์นะคะมีเมถุนอยู่ด้วยนะคะ เป็นช่วงที่ หนักหนาเหมือนกันนะคะหนักหนาเหมือนกันมันเหมือนกับว่าช่วงนี้ชาวราศีพิจิกต้อง รับมือกับทั้งในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะรวมถึงเรื่องของครอบครัวด้วยมี10เหรียญขึ้นมา10เหรียญสเตรนนี่คือคุณต้องรับผิดชอบครอบครัวแล้วก็ถามว่าเหนื่อยไหมคุณเหนื่อยด้วยอาจจะรับผิดชอบทั้งในเรื่องของรายจ่ายนะคะหรือเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างในครอบครัวเหมือนคุณเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ เป็นเสาหลักของครอบครัวซึ่ง มันก็เป็นหน้าที่นะ <laughs> แล้วก็ตัวคุณเองคุณก็พร้อมที่จะทำอย่างนั้นนะคะถามว่ามีความสามารถไหมคุณสามารถทำได้นะคะคุณมีความแข็งแกร่งมีความ ความสามารถในเรื่องนี้แบบสุดๆคุณทำได้นะคะ สี่เหรียญมันทำให้ความสัมพันธ์นะตอนนี้มองว่าความรู้สึกของคุณที่มีต่อความสัมพันธ์เป็นยังไง ความสัมพันธ์มั่นคงในระดับหนึ่งนะคะสี่เหรียญมั่นคงในระดับหนึ่งแต่ว่า มันอาจจะมีความนิ่งๆมันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์คุณมันนิ่งมาระดับหนึ่งแล้วนะคะนิ่งมาระดับหนึ่งถามว่ามีปัญหาไหมเด็กถือดาบมีปัญหา8ถ้วยมีปัญหาเรื่องความรู้สึกเด็กถือดาบบางสิ่งบางอย่างคุณได้รับรู้บางสิ่งบางอย่างข่าวคราวข่าวลือคำซุบซิบนินทาในทางที่ไม่ดีนะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณเกี่ยวกับตัวแฟนคุณคือคนแถวล่างเนี่ยนะคะถามว่าคุณรู้สึกยังไงคุณรู้สึกสงสัยคุณอยากพูดอยากคุยนะคะอยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์อยากต้องการความจริงและ พร้อมกันนั้นคุณก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่า มันมีความเสียใจอ่ะ คุณเศร้าใจไปแล้วไม่รู้ว่าคือข่าวที่ได้ยินหรือคำซุบซิบอะไรที่มาเข้าหูคุณอ่ะมันอาจจะมีแนวโน้มว่าจะทำร้ายจิตใจคุณและมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆด้วยนะคะ คุณสองคนอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะใครบางคนอาจจะเดินทางอยู่บ่อยๆนะคะมีเรื่องจะต้องเดินทางแล้วก็อาจจะเจอกันไม่บ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ย8ถ้วยมันเหมือนกับว่า มันมีทั้งความเศร้ามีทั้งความเบื่อหน่ายบางอารมณ์คุณเหมือนกับว่าคุณไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วคุณเหนื่อยคุณเบื่อกับปัญหาเดิมๆที่มันเกิดขึ้นและความสัมพันธ์มันก็ไม่ไปไหนขณะเดียวกันคุณก็ คุณไม่เคลียร์เลยคุณไม่โปร่ง สภาพจิตใจคุณมันไม่เคลียร์เกี่ยวกับแฟนคุณเกี่ยวกับตัวแฟนคุณคุณสงสัยนะคะ ทีนี้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นยังไง The Lover 7 ดาบ 5 ไม้เท้า คือมองว่ามันเหมือนกับว่า ฝ่ายเนี้ยกำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างมี2ดาบมี The Lover นี่เป็นเรื่องของการตัดสินใจอยู่แล้วมันมีปัญหาบางอย่างในความสัมพันธ์7ดาบมันเหมือนกับว่าตัวเขาเองเหมือนเขาแอบทำบางสิ่งบางอย่างลับหลังคุณนะคะ5ไม้เท้าไม่แน่ใจว่ามันเป็นความวุ่นวายในใจเขาหรือว่ามันเป็นคนอื่นที่เข้ามาวุ่นวายกับตัวเขาเอง มีบุคคลอื่นมันเหมือนกับว่า อาจจะเป็นคนที่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีคนเข้ามาจีบเยอะมีคนเข้ามาทำให้ชีวิตเขาวุ่นวายอ่ะทำให้ความรู้สึกเขาวุ่นวายหรือทำให้เขาเขวไปก็ได้ทำให้เขาแอบแบบเหมือนกับว่า แอบคุยกับคนอื่นหรือเปล่าประมาณเนี้ยณตอนนี้มันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วเขารู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่โอเคแล้วนะคะไม่โอเคแล้ว สองดาบสองดาบกับ The Lover เขายังไม่ตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีนะคะถามว่าเครียดไหมเครียดนะคะสองดาบเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้สบายใจเพียงแต่ว่า หนึ่งละเขายังไม่รู้จะทำยังไง เขาอาจจะรู้ว่าเรื่องถึงหูคุณก็ได้อาจจะรู้ว่าคุณรู้ แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามีการพูดคุยกันหรือยังนะคะเด็กถือดาบ ตัวคุณเองคุณอาจจะ สอบถามหรือพูดคุยแล้วแล้วก็อาจจะมีการ ยื่นคำขาดกันว่าต้องตัดสินใจนะว่าจะเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแต่มองว่าดูจากหน้าไพ่แล้วแถวล่างเนี้ยอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้นะคะหรือว่าเขาอาจจะ ยังไม่พร้อมจะตัดสินใจก็เป็นไปได้เหมือนกันไม่รู้จะทำยังไงดีมันยังวุ่นวายอยู่นะคะ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาห่วงหน้าพะวงหลังอยู่ไม่รู้จะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ ดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ8เหรียญ7ถ้วย5ดาบ อัศวินดาบ อัศวินไม้เท้า แนวโน้มความสัมพันธ์คือคนที่ยังต้องที่คนที่ต้องตัดสินใจคือแฟนคุณเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาเป็นแถวล่างนะคะถ้าไม่ได้สลับกัน คนที่ต้องตัดสินใจยังตัดสินใจไม่ได้นะคะมันเหมือนกับว่า ขอใช้คำว่ามันคนนั้นก็ดีคนนี้ก็รักอ่ะมันเหมือนกับว่า เหมือนเขาก็ยังเลือกไม่เสร็จเลือกไม่จบไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะทีเนี้ย ไพ่ราชาดาบ5ดาบเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันคงต้องมีการพูดการคุยการเคลียร์กันแหละค่ะแต่เพียงแต่ว่า มันอาจจะต้องเสี่ยงต่อการที่จะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งคนที่ต้องการความชัดเจนก็ต้องการความชัดเจนส่วนคนที่อารมณ์ ปรวนแปรก็ปรวนแปรนะคะ ราชาดาบเนี่ยใช้เหตุผลนะคะมันเหมือนกับว่าต้องใช้เหตุผลในการพูดการคุยกันต้องมีความเด็ดขาดแต่ในขณะเดียวกันอัศวินไม้เท้าที่ขึ้นมา อย่างที่บอกอาจจะเป็นเมษสิงห์ธนูนะคะเมถุนตุลกุมนะคะที่เข้ามาเกี่ยวพันด้วย สิงห์เมถุนแล้วก็ มองว่า อัศวินไม้เท้าเนี่ยบางทีก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะเอาแน่เอานอนไม่ได้อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายแล้วก็ ความพร้อมที่จะมาจัดแจงอะไรเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยไม่พร้อมเท่าไหร่ ไม่พร้อมเท่าไหร่ด้วยอาจจะด้วยภารกิจส่วนตัวหรือด้วยหลายสิ่งหลายอย่างก็ตามแต่นะคะมันเหมือนคนนึงอารมณ์มั่นคงอีกคนอารมณ์ไม่มั่นคงประมาณเนี้ย ทีนี้5ดาบเนี่ยมันเป็นเรื่องของ สิ่งที่ต้องระมัดระวังมากๆนะคะการระมัดระวังการพูดคุยการสื่อสารหรือแม้กระทั่งการเคลียร์ปัญหากันนะคะต้องระวังความขัดแย้งเพราะใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย จะเป็นคนที่พูดจาโผงผางแล้วก็เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองเพราะฉะนั้นเวลาที่พูดคุยกันโอกาสจะทะเลาะเบาะแว้งจะมีสูงและเป็นการทะเลาะที่ต่างคนต่างไม่ยอมกัน นะคะ ทีนี้ถามว่ามันจะมีแนวโน้มอย่างน้อยก็สัปดาห์นี้มีอะไรรุนแรงไหมไม่มีนะคะไม่มี8เหรียญใครบางคนยังคงพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันรอดนะคะ พยายามจะทำให้มันรอดให้ได้ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามแต่คือคนคนนี้จะไม่ไปไหนซึ่งอาจจะเป็นตัวคุณเองหรือตัวเขาไม่ว่าเขาจะเป็นคนสร้างปัญหาอะไรก็ตามแต่เขาก็จะไม่ไปไหน <laughs> เขาก็จะยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ อย่างที่บอกว่ารักเขาก็อาจจะรักพี่เสียดายน้องนะคะคือไม่รู้จะทำยังไง โอเคเดี๋ยว ดูสรุปพร้อมคำแนะนำนะคะ9เหรียญ3ดาบ3ดาบขึ้นมาต้องระวังคำพูดอย่างหนักเลยนะคะเหมือน5ดาบเนี่ย พอ5ดาบขึ้นมา3ดาบค่อยชอบขึ้นมาตามเลยคือต้องระวังอย่างหนักเลยปัญหาเล็กๆคำพูดเล็กๆคำพูดเหมือนกับว่าขอใช้คำว่าบางทีก็เป็นคำหลุดปากหรือบางทีอาจจะเป็นคำที่พูดออกมาแบบเพื่อให้อีกฝ่ายเจ็บใจพูดแบบอาจจะไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะคะแต่พอพูดมาแล้วอ่ะคนฟังมันยอมไม่ได้ประมาณเนี้ย มันจะทำให้การทะเลาะเบาะแว้งมันบานปลายนะคะ โอ้มี9เหรียญมี9เหรียญมีเดอะฟูลไพ่2ใบนี้เป็นไพ่ของ การทำอะไรแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะมีอิสระต่อกันนะคะมันเหมือนกับว่า ยังไม่มีการผูกมัดเป็นไปได้ว่า คุณสองคนอาจจะต้องให้แต่ละฝ่ายต่างมีเวลาส่วนตัวบ้างคือโดยที่ไม่ต้องยึดติดกันมากนะคะ9เหรียญเป็นความสัมพันธ์เหมือนกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนความสัมพันธ์ที่ แต่ละฝ่ายมีอิสระพอสมควรนะคะไม่ได้เลิกกันนะคะไม่ได้เลิกกันแต่ว่ามันเหมือนกับ ด้วยหน้าไพ่จะว่าลดระดับก็ไม่เชิงแต่มันเหมือนกับว่าโอเคละถ้าสมมุติว่าอีกฝ่ายนึงอ่ะถ้าคุณยังไม่ตัดสินใจเลือกว่าคุณจะทำยังไงดีนะคะในเมื่อบางทีมันมีคนเข้ามาแทรกอย่าง3ดาบเนี่ยเป็นไปได้3ดาบก็จะสนับสนุนพวก7ดาบพวก The Lover นะคะ กรณีที่ว่าอาจจะมีคนเข้ามาแทรกอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะทีเนี้ย ตัวคุณเองคุณอาจจะ เว้นระยะห่างไปหน่อยนึงนะคะ <coughs> คุณก็ทำตามใจของตัวคุณเองได้นะคะ โดยที่ว่า อาจจะยังไม่ผูกมัดกันไปมากกว่านี้นะคะ ความสัมพันธ์ก็จะยังอยู่นิ่งๆเหมือนเดิมโดยที่ว่ายังไม่ขยับไปไหนนะคะแต่ต่างฝ่ายก็ต่างมีชีวิตที่ตัวเองต้องการนะคะใครดูแลครอบครัวดูแลไปนะคะใครอยากไปเที่ยวกับเพื่อนไป เพียงแต่ว่า <coughs> ถามว่าคุณเลิกกันไหมคุณไม่ได้เลิกกันเพียงแต่ว่ามันมีระยะห่างมากขึ้นต่างฝ่ายต่างมีอิสระในการที่จะใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการมากขึ้นการผูกมัดกันและกันมันน้อยลงนะคะ ซึ่งอาจจะเหมือนกับว่าใครบางคนยังไม่ต้องการการผูกมัดก็เป็นไปได้เหมือนกันอาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้นะคะยังไม่ต้องการการผูกมัดเพราะฉะนั้นก็เลยความสัมพันธ์ก็จะออกมาในลักษณะเนี้ยนะคะ คือ5ถ้วยเนี่ย5ถ้วย คือฝ่ายเนี้ย ฝ่ายที่ต้องเลือกที่เหมือนกับว่ามีคนเข้ามาเนี่ยมองว่าในความรู้สึกลึกๆของเขาเขาอาจจะรู้สึกผิดอยู่ก็ได้นะ เขาอาจจะรู้สึกผิดอยู่ก็ได้คือไพ่5ถ้วยเหมือนกับว่า เรื่องราวอ่ะมันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะเรื่องราวมันเกิดขึ้นมาแล้วแล้วเจ้าตัวก็เหมือนกับว่ารู้สึกผิดอาจจะต้องการการให้อภัยหรืออาจจะอยากแก้ไขสิ่งที่มันเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าในอีกความหมายหนึ่งบางทีมันอาจจะหมายถึงว่าต่างฝ่าย ท้ายสุดแล้วต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยมีเวลาให้กันมันก็เลยความสัมพันธ์มันจะนิ่งๆมันจะ มีความน่าเบื่อหน่ายอยู่ในนั้นด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นช่วงที่อย่างที่บอกว่าแต่มองว่าเหมือนกับว่าเขารู้สึกผิดนะคะถ้าตัวคุณเองเป็นคนที่มีคนเข้ามาแทรกคุณก็กำลังรู้สึกผิดอยู่ อาจจะยังต้องการการให้อภัยต้องการการแก้ตัว ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นแต่จะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเด็กถือเหรียญที่ขึ้นมามันเหมือนกับว่าอาจจะต้องได้รอก่อนนะคะเร็วๆนี้อาจจะยังไม่มีคำตอบอะไรแต่ว่าไพ่ใบนี้หมายถึงว่ามันต้องมีการอดทนต้องรอคอยต้องพินิจพิเคราะห์ดูดีๆว่าความสัมพันธ์มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางไหนยังไงมันก็ต้องรอนะคะคำตอบมันจะยังไม่ชัดเจนในทันทีทันใดว่าจะไปในทางไหนนะคะแต่คุณก็จะยังคบกันอยู่แบบนี้แหละยังไม่ได้ผูกมัดมากเท่าที่ควรต่างฝ่ายต่างมีอิสระแล้วก็ ถามว่ามีความสุขไหมคือ9เหรียญกับ The Fool ที่ขึ้นมาเนี่ย ความสุขความสบายใจก็มีพอประมาณนะคะแต่ว่าถึงจะมี อารมณ์เหงาบ้างแต่มองว่าคุณก็อาจจะต้องการเวลาที่จะพินิจพิเคราะห์เหมือนกันว่าจะเอายังไงดีตัวเขาเองเขาก็ต้อง ใช้เวลาในการประเมินดูความสัมพันธ์ดูประเมินว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าเป็นไพ่ของความมั่นคงระดับหนึ่งนะคะถามว่าคุณและเขาน่าจะพออกพอใจกับความสัมพันธ์ในลักษณะเนี้ยระดับหนึ่งแหละแต่ถามว่ามันมีการพัฒนาไหม กรอบการทำนายสัปดาห์นี้ยังนะคะ สี่ไม้เท้ายังไม่มีการพัฒนาไปมากกว่านี้มันเป็นช่วงหยุดพักมันเป็นช่วงที่ ถามว่าทุกข์ใจไหมไม่ทุกข์ใจนะคะก็รับได้อะสี่ไม้เท้ามันเหมือนกับว่าความรู้สึกก็ปลอดโปร่งดีนะคะ สองไม้เท้าคุณสองคนก็ยังคง สองไม้เท้าต้องใช้คำว่ายังคงอยู่ข้างๆกันน่ะ มีความเป็นเพื่อนอยู่นะสองไม้เท้ามันเป็นไพ่ของเหมือนกับว่าแฟนที่เหมือนมันมีความเป็นเพื่อนอยู่ด้วยเหมือนอย่างเก้าเหรียญนี่แหละ ก็คงยังคอยสนับสนุนยังคอยดูแลกันและกันอยู่นะคะอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยนักนะคะสองไม้เท้า อย่างที่บอกว่ามันมี8ถ้วยซึ่งคุณอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ ใกล้กันอยู่แล้วก็เป็นไปได้แต่ถามว่าก็ยังสื่อถึงกันได้ตลอดมีการติดต่อหากันได้ตลอดนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะชาวราศีพิจิกนะคะ ใครบางคนก็อาจจะได้ใช้ชีวิตกับครอบครัวเยอะหน่อยนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นตัวชาวราศีพิจิกเองก็ได้นะคะที่คุณมี10เหรียญขึ้นมาคุณก็จะได้มีเวลาดูแลครอบครัวนะคะมี10เหรียญ10ถ้วย ความในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ไปเรื่อยๆแหละ ถามว่ามีโอกาสพัฒนาไหมมีโอกาสพัฒนานะคะแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นก็อยู่ที่คนสองคนแหละนะคะเพียงแต่ว่าพอหน้าไพ่ในลักษณะเนี้ย เราก็ถือว่าถึงแม้มันจะเป็นช่วงนิ่งๆนะคะก็ให้ต่างฝ่ายต่างพิจารณาใจตัวเองนะคะดูว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นไปในทางไหนนะคะคือไพ่เด็กถือเหรียญถ้าสมมุติว่าคุณมีความอดทนแล้วก็รอคอยได้มีโอกาสที่ความสัมพันธ์คุณที่จะพัฒนาไปข้างหน้าเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมั่นคงขึ้นนะคะ ด้วยความอดทนแล้วก็รอคอยนะคะ เอาละ ประมาณนี้นะคะกรอบการทำนายสัปดาห์นี้ 22-28 มีนาคมสำหรับชาวราศีพิจิกทั้งคนโสดและคนมีแฟนมีคนคบมีคนคุยนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะมีความสุขแล้วก็ คาดหวังว่าตัวเองจะทำอะไรต้องการอะไรในความรักความสัมพันธ์หรือแม้แต่กับครอบครัวก็ขอให้สมหวังทุกคนนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาเช็คดวงความรักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ